สวัสดีทักทายค่ะ มาค่ะ น้ำอ้อยจะพามาเดินเล่น มันบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ริมสระน้ำ สระน้ำหมู่บ้านค่ะ นะคะ มื้อนี้ว่างค่ะ ออกมาย่างเล่นจักหน่อยเนาะค่ะ แต่เห็นตะเวนกำลังสิตกค่ะ เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยเนาะค่ะ ว่าสิเก็บผักขี้เหล็กนำนะคะ เดินเสร็จก่อน เดินเล่นสักหน่อยก่อนค่ะ หูเลยเป็นบ่ค่ะว่าแล้ง หญ้าตาย หูทันทีแล้วค่ะ แล้งมาก นะคะ หญ้าตายเบิดแล้ว เหลือแต่พวกเป็นเครือไหมค่ะ เป็นบ่ตาย ขี้เหล็กมีหลายต้นอยู่เด้ค่ะ เดี๋ยวเดินเสร็จก่อน เนี่ย ต้นนี้ข้างน้อยยอดงาม เพราะว่าช่วงนี้ คนให้กินหลายแล้ว ขี้เหล็กก็เลยปลงได้ค่ะ <laughs> คนเริ่มสิเบื่อแล้ว เริ่มเป็นอาหารฤดูกาลอันอื่นแล้วเนาะค่ะ เห็นแค่นี้แหละค่ะตะเวน เดินส่ำนี้ก็เมื่อยแม่นบ่ค่ะ เดินแค่นี้ก็เหนื่อย ช่วงนี้มันสิมีอาหารอันอื่น อย่างอื่นเข้ามาแล้ว อาหารตามฤดูกาล ช่วงนี้มีไข่มดแดงแม่นบ่ค่ะ มันก็เลยขี้เหล็กก็เลย จักหน่อยหนึ่ง <laughs> เดินเล่นค่ะ เดินออกกำลังกาย ยามมื้อแลง ขออนุญาตจักคลิปด้วยค่ะ จักแล้งบ่แล้งล่ะค่ะ ทุกคน น้ำลดลงหลายเลย อันนี้สระน้ำหมู่บ้านค่ะ บริเวณนี้เป็นสระน้ำหมู่บ้านเนาะค่ะ ก็อยู่หลังบ้านนี่เอง ก็เลยมาเล่น เดินเล่นยามมื้อเช้ายามมื้อแลงได้ค่ะ บรรยากาศดี บ่ค่อยมีบ้านคนแหม <laughs> อ้อยมักแบบนี้แหละค่ะ แบบเงียบสงบเนาะค่ะ ไผ่ก็นั้นแตกหน่อ ฝนบ่ตกค่ะ ก็เลยบ่มีความชุ่มชื้น มันก็เลยบ่แตกหน่อเนาะค่ะ ถ้ามันมีความชุ่มชื้นก็น่าสิแตกหน่อ พอได้กินอยู่เดะ แต่อันนี้ยังไม่มี แห้งแล้งอยู่ค่ะ ไผ่ มีไผ่เสียงไผ่ ไผ่บงแม่นบ่คะ <laughs> เว้าถูกบ่นี่ <laughs> รู้ได้ว่าแห้งมากเลย แต่ขี้เหล็กสิหลายหลาย ยอดขี้เหล็กงามงามใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าคนเริ่มเบื่อแล้ว <laughs> เริ่มสิบ่กินแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้มีอิหยังก่อ มีแมงกินูนเนาะค่ะ กินูนใหญ่กินูนน้อย แล้วก็พวกเขียด เขียดก็มี เบิ่งในขนาดสงสารน่าสงสาร กินูนกินเบิดไป ต้นมะขามน้อยค่ะ อีนุ่นกินเบิดเลยค่ะ เอานะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ